สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาออกมายิงปลาหลังเลิกงานครับ เลิกงานมา4 โมงก็ออกมาหายิงปลา ให้ดูหมาย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่า น้ำมัวมัวหน่อยๆไม่ค่อยใสเท่าไหร่ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวมาให้ยิงมั่งหรือเปล่า โดนเปล่าวะ สายไม่วิ่งไม่น่าโดน มันค่อนข้างไกล เวลาเรายกเล็งแล้วมันไม่ค่อยเห็นมันอยู่ใต้น้ำโดนครับ นี่ เห็นไหม วายฟับฟับฟับอยู่นี่ เดี๋ยวมัดมันไว้ก่อน ตามสไตล์ครับ สไตล์ผมถ้ายิงปลานิลแล้วต้องมัดไว้ก่อน เผื่อตัวอื่นจะได้ไม่ตื่น โอเค เดี๋ยวเตรียม หาขึ้นยางต่อ ขึ้นยางเสร็จเรียบร้อยนะครับปลา เห็นปลาปะ วายสายปืนวับวับวับ นี่ มัดไว้ก่อน รอดูตัวต่อไปว่าจะมีหรือเปล่า โหตัว เลอะเลย เกือบไม่โดนนะครับยิงเข้านี่ นัดเผื่อเยอะนะยิงเข้านี่ ทะลุนี่ เปียกน้ำเหมือนเดิมครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปหากินแบบบ้านๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับกลับถึงบ้านเรียบร้อยมืดเลย นี่ครับ ปลา สรุปผลงานได้1แต้มครับยิงไป3ที